สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับไปเที่ยวเวียดนามนะครับก็คืออำเภอ Mai Chau นะครับขึ้นกับจังหวัดฮวาบิง Mai Chau นั้น เรียกอีกภาษาแบบคน phutai หรือ ชาติพันธุ์ไทย เรียกว่าเมืองมุนนะหรือว่าบ้านล๊ากคนพื้นเมืองนั้นเรียกที่นี่ว่าบ้านล๊ากซะส่วนใหญ่นะก็จะเป็นที่รู้กันนะครับ บ้านล๊ากนี้ตั้งอยู่ห่างจากกรุงฮานอยนะไปทางตะวันตกเฉียงเหนือสักประมาณ 130 นะครับ130 กว่ากิโลเมตรนะการเดินทางนั้นอาจจะใช้รถประจำทางก็สะดวกนะครับจากสถานีรถมีดิงนะครับหรือว่าจะเหมารถยนต์จากสนามบินนอยบายก็จะสะดวกเหมือนกันนะครับถ้ามาหลายท่านก็อาจจะแชร์กันได้นะหรือบางคนก็อาจจะเลือกเช่ารถนะครับในย่านถนนสายเก่านะครับหรือย่านกลางเมืองในกรุงฮานอยนะครับก็คืออยู่ใกล้ทะเลสาบหวานเกียมนะครับแถวนั้นจะมีรถมอเตอร์ไซค์ให้เช่าอยู่เยอะเหมือนกันนะครับแต่ปัจจุบันนั้น ทางไปฮวาบิงก็ยังมีทางด่วนนะครับที่ตัดจากฮานอยไปฮวาบิงก็สะดวกขึ้นนะครับซึ่งเปิดน่าจะประมาณไม่ถึง 2 ปีนี้นะครับระยะทางตรงเลยนะครับประมาณ 70 กิโลเมตรนะครับทำให้การเดินทางไป Mai Chau นั้นก็ดูง่ายนะครับหรือไปเมืองมุนหรือบ้านล๊ากนี้ ทำให้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับไม่ได้ขับรถวนอ้อมมากนักนักท่องเที่ยวที่เห็นเยอะนะครับในเมืองนี้ก็น่าจะเป็นชาวตะวันตกนะครับเยอะมากจริงๆนะครับส่วน ชาวเอเชียหรือว่าชาวเวียดนามนั้นน้อยนะครับคนเวียดนามส่วนใหญ่ก็จะเลยไปเที่ยวทางอำเภอมอกโจเลยนะครับซึ่งห่างจากนี้ไปประมาณ 90 กิโลเมตรบรรยากาศที่นี่นะครับก็เป็นแบบท้องไร่ท้องนานะครับแล้วก็เป็นวัฒนธรรมแบบ phutai นะครับหรือว่าแบบไทยนะผสมผสานธรรมชาติที่นี่นะครับทำให้เป็นที่น่าพักผ่อนนะครับก็มี กิจกรรมอย่างเช่นการ ปีนเขานะครับที่นี่ก็มีถ้ำด้วยนะครับไปดูเที่ยวดูถ้ำแล้วก็ดูวิถีชีวิตพื้นเมืองส่วนภูเขานั้นที่นี่เขาเรียกว่าภูหลวงนะครับคนที่นี่เรียกตัวเองว่า taidon นะครับหรือว่า taidon นะครับหรือไทยขาวนั่นเองนะครับแต่สำเนียงก็ ค่อนข้างที่จะต่างกับ taidon ทางเหนือนะครับทางเหนือก็คือทางเมืองไลนะครับทางอำเภอกุยง่ายนะครับหรือเมืองเจียนนะครับซึ่งอันนั้นก็เรียกตัวเองว่า taidon นะครับถึงขนาดว่า taidon ทางโน้นมาคุยกับ taidon ทางนี้แทบจะฟังกันไม่ค่อยออกเลยนะครับสำเนียงที่นี่จะเหน่อมากผมฟังดูบางทีก็คล้ายๆกับพี่น้องทางเชียงขวางนะครับบางทีก็คล้ายๆกับหัวพันมากก็สำเนียงก็แต่พอฟังกันได้นะครับใช้ภาษาไทย เหนือหรือไทยอีสานหรือว่าสำเนียงลาวก็ฟังกันได้ครับแต่ส่วนผมนั้น ผมใช้ภาษาผู้ไทยนะครับในการสื่อสารนะครับเวลามาที่นี่ก็ฟังกันรู้เรื่อง 100% นะครับที่นี่นะครับนอกจาก มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแล้วนะครับก็ยังมีสนามกอล์ฟที่ใหญ่อันดับ 2 ของทวีปเอเชียนะครับก็ขึ้นชื่อเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นที่ตั้งของเขื่อนใหญ่นะครับอันดับหนึ่งของประเทศที่นี่นะคนที่มาบ้านล๊ากนะครับถ้าเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวก็จะมีพิธีต่างๆนะครับทำบายศรีสู่ขวัญนะครับหรือการดูการทอผ้านะครับหรือไปดูการ เก็บใบหม่อนการเลี้ยงไหมของผู้คนที่นี่นะครับ ก็เป็นเมืองหนึ่งที่อยากให้ท่านผู้ชมนะครับมาเที่ยวนะครับ เป็นเมืองที่ค่าครองชีพที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ถ้าเทียบกับพี่น้องในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ผมไปหลายๆประเทศนะครับ แต่ที่นี่นั้นหลายๆอย่างนะครับ ทั้งเรื่องของค่าครองชีพความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ความเป็นชาติพันธุ์ไทยนั้น ทำให้เราเข้าถึงกันง่ายนะครับ ส่วนบ้านหลังนี้นะครับ นอนได้ ประมาณ 40 คนนะครับ จุก็ประมาณ 1 ล้านเวียดนามดองก็คือประมาณ 1,400 บาท ก็ถือว่าราคาไม่แพงนะที่คนจะมานอนเป็นหมู่คณะนะครับ ก็จะมีสำรับอาหารนะครับ แต่ละมื้อในการดูแลพี่น้องนะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจจะมาเยี่ยมชมนะครับ หรือมาเที่ยวที่นี่ก็ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อแอดมินเพจได้นะครับ inbox เข้ามานะครับ ผมจะได้แนะนำลองมาฟังพี่น้องคุณป้าที่เป็นเจ้าของโฮมสเตย์นะครับ พูดคุย เป็นภาษา phutai ที่นี่นะครับ ฟังดูว่าการพูดการจานั้นพอจะฟังกันง่ายไหมครับ เชิญนะครับ
อันควายอ่ะเฮมี่อ่ะกูว่าเนี่ยมีอ่ะ
มีควายมีวัว
อ๋อ
แต่มือ
เฮา
แต่เมื่อว่า
เอามักเอากระโหลงนี้
ตอนอยู่
เสือข้อมันเสือก้อเออ
แต่เนาะเอาเสือคอมันเอาไปมันไปปูนี่ก็
เออ
มือบ่ายๆ
หู
เออ
ตอนบ่ายๆจังมาลูก
มันไปปูเนอก็หู
เออไปตะเลอไปตะเลอกับฮู้เม็ด
แต่เนาะ
อ่า
ตัวนี้อย่างละตัวตับ
เดี๋ยวนะครับ
หูเชียงตับตัว
อันนี้แค่ม้าสังอยู่นี่
อ่า มักกะโหลง
มากะโรอ่ะ
มักกะโหลง
โลกควาย
อืม
มากะโรง แฝกันคือกัน
เอ็มป้าในเต็นสั่งกัน
มากะโรงค่ะ
จ้าง
เต็นจ้างอันนั้นก็เต็นจ้างเหรอ
หา
อ่าอ๋อจ้าง
หาที่จ้างอ๋อ
สร้างสร้างสร้าง
มากะโรง
เฮินสิบหา นอนมานอนไหนเนาะ
ได้
แช่อยู่เอาไว้ไหม
เฮือน ยามูคาเฮือนหายđóเฮือนหาย
โอ้เฮินมุงกาเนี่ย
มุงค่า
แต่ มันขึม นอนมันบ่หวน
ฟังไหน
เฮือนหาย
ป้าก็ฟังไหน
บอกงาม
อ่า
เออฟังอย่างนี้
อันนี้ว่านี่แค่สั่งนี่
อันนี้เชม
นี่ของแก้วหรือว่า
เอาไว้ ตึงของแก้วเอาไว้ตึง
อ๋อของแก้วอ่ะเรื่องของผู้ไทยเขาน่ะของผู้ไทยน่ะ
ของคุณได้ไอ้ลูก
อันนี้อาศัยอันหูนำกว่า
มันเสือน้ำhoặc là
หูนำ
อ่ะเรื่องของผู้ไทยใต้
คน
มากะโหลงนี้
มันก็ลงนี้นะอันนี้ก็ไต
มากระลง แล้วอันนี้
เอออันนี้ผู้ไทยแค่ว่าสั่ง
เออ
นี่แค่สังนี่
นี่หมายถึง เขาต้องพัก
อ๋อ
Hao nứng nó bỏ.
ฮดบ่ฮด
อ๋อเขานึงเลย
Hốt
แค่ฮดไม่แม่น่ะนี่ฮด
hao. Hao nứng.
ฮด
Hao
บ่ใจ
ฮดก็หูว่าฮด
nhiều.
หูว่า
อ๋อ
ฮดเขาก็แค่ฮดว่ามันแม่น่ะ
Hốt.
หวดเหรอเขาถามว่าหวดเหรอ
มัว
Nó có mẹ hốt đúng.
เออก็ว่าฮดว่านี่
Xong.
อื
ฮดฮดฮดเขา
ม
Hốt kháo.
ครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะเมืองมุนหรือบ้านล๊ากก็จะประทับใจเรื่องของวัฒนธรรมพี่น้องชาติพันธุ์ไทยไตกลุ่ม ต่างๆนะครับที่อยู่รวมกันอย่างสันตินะครับ สินค้านั้นนอกจากจะเป็นผ้าต่างๆที่ทอโดยชาวบ้านที่นี่แล้วนะครับ ก็ยังมีเครื่องสานจากไม้นะครับจากหวายนะครับ มีหลากหลายนะครับ เครื่องมือทำมาหากินทางด้านเกษตรกรรมนะครับ ก็มีให้เห็นขายอยู่เยอะพอสมควรนะกระเป๋านะครับ เสื้อผ้านะครับ ซึ่งเป็นของพื้นเมืองนะนอกจากนั้นก็มีรถคาร์ทนะครับ แล้วก็คนขับไว้บริการนักท่องเที่ยวนะครับสำหรับท่านใดที่ผ่านทางนี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอลาท่านแค่นี้ไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ